สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยนะคะ ในช่องที่ดินสวยคนอุทัยนะคะ วันนี้อ้อยจะพามาดูนะคะที่ติดเขื่อนนะคะ แล้วก็มีวิวเขาหลวงนะคะ ด้านขวามือของเรานะคะ จะเป็นเขื่อนวังร่มเกล้านะคะ แล้วก็จะเห็นเขานาคนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นวิวเขาหลวงเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพื้นที่ของเราค่ะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ
แปลงที่ดินของเรานะคะจะเป็นโฉนดนสสี่จอนะคะสองโฉนดติดกันนะคะเนื้อที่แปลงแรกสองไร่สามงานเก้าสิบเอ็ดตารางวานะคะส่วนอีกแปลงหนึ่งเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานเก้าสิบสี่ตารางวานะคะรวมเป็นสี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวาค่ะด้านหน้าของเรานะคะที่ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะยาวติดถนนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมตรนะคะถนนลาดยางนะคะกว้างประมาณสิบเมตรนะคะจะเห็นได้ว่าด้านหน้านะคะจะเห็นว่าเป็นที่เป็น สีขาวๆนั่นน่ะนั่นคือเขื่อนวังร่มเกล้านะคะแล้วก็ทางด้านตรงนี้ที่อ้อยแพนกล้องไปนี่คือเขานาคนะคะ แล้วก็ ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้นี่คือเขาหลวงนะคะหรือชาวบ้านเขาเรียกกันว่า เขาบันไดสามขั้นนะคะด้านหน้าแปลงของเรานะคะจะเห็นว่ามีเขตชลประทานแบบนี้เลยพื้นที่แปลงของเรานะคะจะเป็นแปลงที่นาสีเขียวๆนี่นะคะ ตรงนี้นะคะจากหน้าถนนไปถึงตรง ที่ตรงกอไผ่นั่นนะคะแนวสีขาวๆตรงนั้นอะตรงเนี้ยฝั่งทาง ขวามือเนี่ยนะคะสามสิบเมตรนะคะความกว้างนะคะ ของเราก็จะเป็นแนวเขตที่เป็นสีขาวๆติดจากบ้านเขานั่นเลยนะคะแล้วก็ไปตรงพุ่มไม้นะคะเดี๋ยวอ้อยจะขึ้นภาพมุมสูงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แปลงที่นาของเรานะคะจะต่ำกว่าถนนลาดยางเนี่ยประมาณสามเมตรนะคะ ตรงนี้จะเห็นวิวเขาหลวงเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ส่วนถ้าแพนกล้องไปทางนี้ ทางนี้คือ ทางทิศเหนือนะคะ ท่านใดนะคะที่ชอบวิวเขานะคะ แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ ด้านหน้านี้จะเป็นแม่น้ำตากแดดนะคะ ข้ามไปฝั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยจะแพนกล้องไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพมุมสูงให้ดูนะคะ มีไฟฟ้ามีประปานะคะ โซนนี้นะคะ ถือว่าสวยมากเลย นี่ ตรงนี้นะคะคือทางทิศเหนือนะคะ จะเห็นวิวเขาแบบนี้เลย หลังแปลงที่ดินของเรานะคะ แปลงนี้นะคะ บอกขายไว้ในราคาไร่ละ ห้าแสน บาทค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเขาอีกหนึ่งลูกนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เรียกว่าเขานางบวชนะคะ
หลังจากที่เราดูแปลงพื้นที่ดินกันไปแล้วนะคะ ดูขอบเขตเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะจะมาดูแปลงที่ดินนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ หก หก สี่ หก หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะ ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ